สวัสดีค่ะ สวัสดีอีพ่ออีแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ อันนี้เป็นสำนักงานใหม่เพิ่นเนาะค่ะ โอ้หันใหญ่งามค่ะ งามมากคักเลย อันนี้เพิ่นไม่ได้เปิดเครื่องเสียงเลยค่ะนี่เปิดส่วนหนึ่ง ขนาดส่วนหนึ่งยัง <laughs> ดักม่วนมากเลยค่ะ พ่ออวยให้เบิ่งเวทีหน่อย นี่ โอ้ยกล่องพ่อ
บ่แม่นกล้อง
โอ้เทคนิค
กระจกรถมั่ว
พ่อบ่เซ็ตกล่องบ่เนี่ย
บ่กระจกรถมั่วซื่อ
ลำเพลินอินดี้
ถึงแล้วนะครับ
นี่ตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ
ถึงแล้ว
กะนั่งท่าค่ะว่า
รอ
รอค่ะว่าเพิ่นสิให้ไปอยู่หม้องใดนะคะเพราะว่า
ฮอ ฮอดก็มาฮอด
เพิ่งมาฮอดว่างหั้นนี้ค่ะ เพราะว่าหน้าเวทีน่าจะยังไปนั่งบ่ได้เพราะว่าเพิ่นกำลังตั้งไฟอยู่ค่ะ บ้านหาดเพิ่นงามเนาะพ่อ
จ้า เพิ่นทุนหลายเดะ แล้ววงเพิ่นก็มาหลายปีแล้วลูก เฮ็ดมาหลายปี เพิ่นก็สะสมเงิน
อืมจักปีเขาบอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ หลายแล้ว ตั้งแต่พ่อน้อยน้อยพู้นล่ะ
โอ้
เพิ่นก็สะสมเงินสะสมนั้นมาเฮ็ดเรื่อยเรื่อยเพิ่นก็หลาย
อืม
วงเรามันก็
หม้องเก่าเพิ่นอยู่หม้องใดฮึพ่อ
ทางในพู้นลูก ฟากโรงเรียน
ป๊าดแต่สำนักงานเก่าใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง เคยเห็นเพิ่นในคลิปหรอกนะ อันนี้หม้องใหม่ค่ะ เพิ่นสิมา เพิ่นก็สิมาเฮ็ดเอาใหม่เดะเนาะพ่อแม่นบ่
แม่น เพิ่นเอาหนีจากชุมชน มันก็สิเสียงดังเวลาซ้อมรบกวนไทบ้าน
อืมเพิ่น อ๋อ อันนี้เป็นโรงซ้อม
จ้าเพิ่นก็พากันมาซ้อมอยู่พี้
โรงซ้อม เป็นโรงซ้อมแล้วก็ไลฟ์สดพร้อมเลยค่ะ
จ้า วันนี้ระบบเสียงชอช้างนะมื้อนี้
ชอช้างมิวสิก
แม่น ของชัยภูมิ แต่ว่า
ป๊าดเพิ่นคือมาไกลแท้
เพิ่นเฮ็ดสัญญาใหม่ ไฟก็แม่น ไฟก็แม่น เสียงก็แม่น
ไฟหลายบ่พ่อกี้เหลียวบ่เห็น
บ่รู้คือกัน ก็สิหลายอยู่ล่ะมั้ง
รอดูตอนเย็นนะคะในกลุ่มนะคะพี่น้องใครยังบ่เข้ากลุ่มนะคะเขารีบเข้าเลยนะคะ ม่วนแบบเท่ๆค่ะ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ เจอกันตอนเย็นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ